เมื่อวานนี่กูซูน
มึงสูนแผล
ซูนบัดสุคนมึงเบิ่งกว่ากูสิฮอดโรงแรมเอาพี่สาพาไปเซเว่นหน่อยพี่สาพากูขับไปลบสิบกว่านาที
อืม
กูเลยว่าเอ้าสัวมึงก็บอกทางพี่ศักดิ์ได้ไหมยังมึงเป็นคนอุบลนะมึงหัวเซเว่นอยู่ไสเขาไม่รู้จักทางแถวนี้พุ่นสิบกว่ากิโลวนกลับมาโรงแรมเซเว่นอยู่ข้างโรงแรม พอออกจากเซเว่นน่ะก็คือเซเว่นน่ะมันอยู่หน้าปากซอยทางเขาโรงแรมคือถ้าอยู่หน้าเซเว่นเลี้ยวขวาคือโรงแรมเลย แต่พี่ซักผ้าเลี้ยวซ้ายไงอ้อมมาหนึ่งแม่เอ้าคือผ่านเซเว่นที่เดิมอ๋อโรงแรมอยู่ติดเซเว่นมึงว่ากูศูนย์บ่ แล้วมึงเจอแน่เซเว่นสาขานั้นน่ะตำนานส้มตำตำดอนยี่ลิ กูทางแต่สามทุ่มกูได้สี่ทุ่มครึ่ง กูบอกอีเบียเบียไปซื้อส้มตำหน่อยเบียเสือกสมปาก ซื้อตำบักตองตำบักย่อมตำบักม่วงตำสัวแม่มึงนี่สมองเคืองตำนานกว่าขึ้นมามึงเสือบ่หอดห้องเปิดปุ๊บกินได้คำเดียวมาบ่แดก แล้วกูถามเพื่ออีหยังวะเนี่ย
ตำนานจะกินบดล
แมนบัดนี้ซุ่มกูกับขับรถเนาะนั่งรถไปหอดโรงแรมพี่สมศักดิ์เอิดบอยบอยบอยรถเข็นมาภาษาเอารถเข็นมาขนของของซุ่มกูกับสี่คนเนาะของมันก็หลายขนห้อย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 ขนเสร็จปุ๊บเบียร์กำลังหยิบของ
เออ
ตื่นอุ้ยมันยังล่ะเบียร์มันยกขึ้น บัดที่นี่มันก็อุ้ยวางลงปุ๊บเงียบพอมันหยิบขึ้นอีกมันก็ อีกอุ้ยอ้วนอ้วนอ้วนมันมาบอกซอยกูเนี่ยอ้วนแมงไหม้แมงไหม้มันเข้าไปอ้วนแมงไหม้มันอยู่ในถุง อืมพี่เบียร์ก็เลยทางถุงออกมึงกูจะจับแมงไหม้ออกไข่มันบ่เป็นตะยาไปได้ดอกทางออกก็แล้วสิจับปุ๊บมันใช่แมงไหม้ มันไม่ใช่แมงไหม้ คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นก้อนแหลมๆอ่ะ แบบที่หมุนแล้วแล้วมันสั่นๆอ่ะ แล้วมันกำลังจะจับว้ายพี่พี่ขาไม่ใช่แมงไม้ค่ะ อะไรเบียร์ใครสั่นคะพี่พี่ มันเปิดค่ะเบียร์ไม่รู้เบียร์จะปิดยังไงเบียร์ปิดไม่เป็น แล้วตอนนั้นกูต้องเฮ็ดโตจังไดอ่ะ
เออ
พี่ศักดิ์ก็อยู่อ่ะพนักงานก็มีสามสี่คนอ่ะพนักงานบอยลากระเป๋าอีกเขาจะกูจะมองหน้าเขายังไงอ่ะ
เออ
ตอนนั้นเลิกลักเฮ็ดตัวบ่ถึกเลยมึงกูก็เลยแบบเออเบียร์มันเงียบหรือยังอ๋อเงียบแล้วก็ไม่มีอะไรขนโอ้ยบอกเลยว่ารถเข็นโรงแรมที่มาขนของซึ่งกูกูนึกว่ารถซาเล้งขายของ มึงเคยเห็นรถขายของเลนบ่เป็นรถกระบะแล้วมีกรงอ่ะจังสันเลยแล้วเบียร์มันก็เอาถุงอันเก่านั่นแหละไปห้อยมันจะมีแนวห้อยกับห้อยห้อยห้อย แม่งกันว่ากลางโรงแรมมึงเอ้ย reception ก็ถามเออเสียงอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยจะได้ปะเนี่ยวันนี้เนี่ยบอยกันย่าบอกว่าเออเออคุณคุณผู้หญิงครับมันมีเครื่องอะไรไม่รู้ครับติด คุณผู้หญิงครับเครื่องอะไรไม่รู้ครับติดแล้วมันสั่นๆครับเครื่องออกกำลังกายผู้หญิงด้วยอ๋อใช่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 ค่ะเครื่องนวดเครื่องนวดกูเลยวางสิเนาะ ไปที่นี่เบียร์ก็เลยยางไปจับยกขึ้นสิมันก็เศร้าฮ้อนเป็นแบบหมุนหมุนนิดหนึ่งมันก็เงียบนั่นสิเนาะดังแห้งอีห่ามึงพี่ศักดิ์ก็เลยยางมากเงียบคุณไหมครับมันเป็นอีกแล้วครับ บอสมือยางไปนั่งมาจะเงียบ อีเบียร์กับหัวจะมาสักจะมวนกินคุลุกคุลุกคุลุกลงพื้นจุดทิมโตลงพื้นเอาพี่ศักดิ์กับหัวนั่งเบียร์ พี่ศักดิ์รู้เหรอคะว่าเครื่องอะไรฮะไม่ครับ แล้วว่าสแต็กยังกูว่า ว่างหันกูบอกให้ไปซื้อไอเซโดมาถมหัวกูอยู่เซเว่นเซเว่นอยู่หน้าปากซอยประมาณร้อยเมตรกูบอกว่ารีบๆนะพี่ศักดิ์รีบๆเครื่องชั่วโมง เอ้าคือว่ารีบคือโดนแท้อ๋อผมเดินเอาครับมันใกล้ๆโอ๊ยว่ะ เนี่ยหาสแต็กยังรถกับมี่ก็ยังมากูฟาวกูศูนย์ค่ะแต่ละคนจะมาพ่อปัว อีนั่นกะซุ่มกูเฮ็ดงานเมื่อพระตังนอนหลับมึงคุยโทรศัพท์เสียงดังเออมึงก็มอมเหล้าเขาก่อน มอมเหล้าเขาก่อนแล้วมึงค่อยสีเขาตัว มันยังน้อจะสู้กูตื่นด้วยความแบบรับอยู่เด้มันก็ได้ยินประโยคคือมันมันก็แบบว่ารับบอกูก็รับแต่ว่ามันความเสือกมันมันปะทุกว่านะแม่งให้จังนั้นตอนนั้นกูก็ลืมซะลือเนาะก็เลยแบบทำเป็นรับแต่ก็แง่หูฟัง
บ่บ่นอนอยู่
มึงกับม่อมเราเขาคอนตัวเราค่อยขี่เขาอีมันประหยัดกว่ามึงคิดเบิ้งอีนั่นกะหรี่มันยังโกงเขาเอา ถ้าสี่สองพันห้า entertain พันห้ามันสิไปเอาคน entertain แล้วมาฉี่เขามึงคิดเบิ้ง สิไปม่อมเราเขาเอาซัวค่ะกะหรี่ยังโกงเอามันบอกพี่นันน่ารักอยากได้แฟนไหมพี่นันมึงมาเอามัน กะหรี่ยังโกงกูละงืดไม่ยังอีกละสถิติอีกนั่นนะเออรอบที่แล้วกูก็บอกนี่แหละอุบลที่รักเนาะบอกหาอีนันมาหานันสองทุ่มมารับเจ๊อยู่สนามบินนะประสันมาสามทุ่มครึ่งแม่งคือโดนตายมันแถวเนาะมึงจังไดเนาะมึงขับรถอันตาม
มึงมาคนม่อมเราเลยนะ
map บ่นี่ตาม map ครับเจผมใกล้ถึงแล้วครับมึงคือมาสายแท้นั้นเกิดอะไรขึ้นพี่ศักดิ์มาก่อนเลยพี่ศักดิ์อีนั่นสิบ่ถือกันถ้าพี่ศักดิ์กับอีนั่นนั่งอยู่ข้างหน้าสองคนนี่กัดกันตลอดทางถ้าเธออีนั่นถามไปพี่ศักดิ์บ่ตอบแต่คนอื่นถามพี่ศักดิ์ตอบขัดใจกับอีนั่นหลายมื้อนั่น
อืม อืม
late ชั่วโมงครึ่งกูถามมึงไปไสมานั่นพี่ศักดิ์ตอบคือคือเครื่องในครับ ไปหาสแต็กยังเครื่องในขับรถมาจากกรุงเทพแล้วมึงมาจากเครื่องในได้ไงโอ้ยพี่นันพาผมอ้อมครับหกสิบโล หลอกผมว่าจะพาไปยูเทิร์นมาสั่น ยูเทิร์นแมงตีหกสิบโล
อยู่เดินแบบไกล
แล้วมึงเข้ามากลับรถแต่แม่ผมก็คิดว่ามันมันจะแบบว่ามันจะทะลุกันครับคิดว่ามีความหวังว่าหนทางสิทะลุกัน
เออ
ซอดไปหกสิบโลโอ้ยมึงน่าจะเอะใจตั้งแต่สามสิบแล้วกูว่า
บอตั้งแต่ชิปเลยยูเทิร์นแม่
อย่าเอิ่นคนปึกเขาเอิ่นคนว่ามีใบพิบ กูซูนว่ะไปบ้านพี่สัวอยู่วาลินสำลาบห้าขวบไปส่งส้มกูของส้มกูก็อยู่เทิงห้องสิเก็บของเราไปนอนโรงแรมเบียร์มันก็นอนอีกโรงแรมหนึ่งเนาะสามทุ่มปกติเราก็สินั่งถาเนาะนั่งถาส้มกูเราก็เออค้นของไปแล้วก็ไปนอนอีเบียร์ก็ต้องกลับไปนอนสี่ทุ่มยางเอามาเบิ่งอ้าวพี่ศักดิ์เอารถไปจอดไหนล่ะอ๋อสงสัยกว่าขวางทางโทรหาพี่ศักดิ์อยู่ไหนมารับหน่อย อ้าวผมต้องรอเหรอครับ เอ้าเปิดทีวีเปิดแอร์นอนเลย ซุมกูเด้ แล้วซุมกูเด้กูสินอนใช้ กูถามมีคนขับรถกี่คนทิ้งเจ้านายไว้แล้วกลับไปนอนอ่ะ number one เดี๋ยวกูเพิ่มโบนัสให้สักว่า แล้วกูบอกให้ไปซื้อกล้วยกูยันกูหิวตอนดึกพี่ศักดิ์เอากล้วยน้ำว้านะกล้วยน้ำว้าอยู่กรุงเทพไม่ค่อยมีพี่ซื้อมาให้หน่อยสักหวีหนึ่งตอนกูว่าอ่ะไอประโยคก่อนนั้นนี่สงสัยซีบอได้ยินกลับมาพร้อมหวีหนึ่งอัน อะไรอย่าเล่นมุกเหรอ กูก็นึกว่าเล่าเล่นมุก อ้าวผมได้ยินว่าหวีครับ อ้าวแล้วประโยคก่อนนั้นนี่แหละอ๋อสงสัยผมฟังหมอลำ กูต้องเฮ็ดจังไดแก้แก้ไขสถานการณ์แบบนี้จังไดกูต้องแบบว่าพี่ศักดิ์เอาเอาเอาหูฟังลงนะเดี๋ยวหมอเดี๋ยวไม่ร้องหมอลำให้ฟังอย่างนี้เหรอ number one กูว่าแล้วพ่อคืออย่างกูบอกพี่เปิ้ลทักกูมาในแชทคุณไม้ค่ะพี่เปิ้ลคิดถึงคุณไม้จังเลยค่ะก็ว่าอ๋อคิดถึงเหมือนกันเดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วนะบ้านเงียบเหรอคะอืมก็ไม่เงียบนะคะมีช่างมาทำบ้านตลอดเลย
เออ แล้วทักมาอย่าง
เอากวนตีนกูไหมเนี่ย มึงว่าแม่บ้านกวนตีนกูไหม
เอ้าเราทักมา
คำว่าเงียบของกูหมายถึงว่ามันเหงาบ่มันเงียบเหงาบ่น่ะนะไม่เงียบค่ะมีช่างมาทุบบ้านตลอดทั้งวันเลย เออขอบใจเด้อกูว่าเปิดเอ้าแล้วเปิดกระซักดีก็บ่ถือกันเปิดซักนั่นจิบ่ถือกันน่าจะเป็นคนแบบนั้นถามว่าพี่สาวทำไมพี่สาวไม่ชอบนะพี่นันชอบพูดไปเรื่อย คืออีนั่นมันสิเป็นคนแบบว่าเวลาเมาสมมติว่าบอกว่าเลี้ยวซ้ายคนอื่นก็เออเลี้ยวซ้ายซอยหน้านะพี่แต่อีนั่นเลี้ยวซ้ายนะพี่ยังไงก็เลี้ยวซ้ายนะพี่ตรงไปเลี้ยวซ้ายผมว่าอย่างนี้ก็เลี้ยวซ้ายเออ
เออ อืม
พูดแล้ว เขาห่วงแต่ประโยคเลขแล้ว แต่ที่เขาของใจคือซ้ายไหนแล้วขับไปคือมีแปดซ้ายอีนั่นบอกเลี้ยวซ้ายซ้ายไหนพี่ยังไงก็เลี้ยวซ้ายซ้ายไหนพี่เนี่ยแหละเลี้ยวซ้ายซ้ายไหน
เออ
กูศูนย์